อย่างที่ผม intro ไปในเบรกที่แล้ว
อืม
ข้างๆตัว รอบๆตัวของนายกลุงตู่ก็แบ่งเป็นสองกลุ่มความคิด ทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิด แต่เป็นเรื่องที่สุดท้ายนายกลุงตู่ต้องตัดสินใจ ที่มันสามารถสร้างสมดุลเศรษฐกิจกับสุขภาพได้
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ชั่วโมงนี้ต้องคำนึงถึงเศรษฐกิจด้วยเพราะหลายคนจะไม่รอดเพราะเศรษฐกิจนั่นแหละค่ะ
นะครับ นะครับ ครับก็เพราะว่าต่อสู้กันระหว่างสองขั้วความคิดและบังเอิญ ขั้วความคิดที่ขึงตึงมักจะเป็นบรรดาอาจารย์หมอ
อืม
ซึ่งทุนทางสังคมมหาศาล
ค่ะ
เวลาจะพูดจะจาอะไรออกมานั้นทุกคนจะค้านหรือจะแย้งก็อึกอักอึกอัก
อืมมีน้ำหนักมาก
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นจะสังเกตนะครับว่าไอ้เรื่องมาตรการคลายล็อกครั้งเนี้ยมันออกมากึกกักกึกกัก
อืม
มันออกมาคลุมคลุม มันออกมาเทาๆมันไม่ชัดในเรื่องของการปฏิบัติ
อืม มันไม่ชัดอ่ะ คนปฏิบัติก็งงอ่ะ
อะไรประมาณนั้นพูดอย่างนี้ทีมมอนิเตอร์ของรัฐบาลเข้าใจใช่ไหมครับ ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับที่เราวิจารณ์ เราว่ากันด้วยเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินจริงๆนะฮะ ทีนี้เอาละครับในช่วงที่แล้ว เราค้างประเด็นเอาไว้คุณแมวสาวเราค้างประเด็นไว้อย่างนี้
อืม
ปัจจุบันเนี่ย เราได้เห็นภาพรัฐบาล กำหนดมาเลย ประชาชนทำอะไรได้ประชาชนทำอะไรไม่ได้
อืม
มีทั้งบังคับมีทั้งขอความร่วมมือ
ค่ะ
พูดกันแบบง่ายๆก็คือโยนภาระในการต่อสู้กับโรคเนี่ย ใส่บนบ่าประชาชนก็ก็ก็ไม่น้อยทีเดียว
อืม
ถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกันในวงเล็กๆข้างๆตัวนายกลุงตู่
ค่ะ
เขาก็ชูดประเด็นใหม่ขึ้นมาหนึ่งประเด็น
อืม
ซึ่งผมชมกลุ่มนั้นมากเลย
นั่นคือเรื่องอะไรคะ
ก็เป็นก็ก็เป็นติ้งแตงกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในสบคเนี่ยแหละ ก็ชูดประเด็นตรงนี้ขึ้นมา ถึงเวลาและที่ภาครัฐต้องย้อนกลับมาดูตัวเองเหมือนกัน
อืม
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหมอเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขตรงนั้นเขาเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
กำลังพูดถึง นโยบายรัฐกลไกรัฐในด้านอื่นๆ ที่จะต้องออกมา support ในเรื่องของการต่อสู้กับโรคไม่ใช่โยนภาระให้รัฐบาลอย่างเดียว
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเอางี้
อ่ะเอาชัดๆดีกว่า
อาจจะชัด
อ่ะจะได้เห็นภาพ
อันนี้ช่วยผมเติมข้อเท็จจริงผมจิบข้อเท็จจริงจากคุณแมวสาว
อืม
คนทำงานในช่องเก้า
อืม
ตกเย็นกลับบ้าน
ค่ะ
ไปรอรถเมล์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
หกโมงค่ะ สองทุ่มยังขึ้นรถไม่ได้เลยค่ะเพราะมาตรการ Social Distance เต็มทุกคัน
คนช่องเก้านี่แหละคนช่องเก้านี่แหละไปจะกลับบ้านตอนเย็นไปรอขึ้นรถเมล์ตอนหกโมงเย็น
อืม
กว่าจะได้ขึ้นรถสองทุ่มเพราะ
หลังสองทุ่มไปค่ะ
ตั้งแต่สองทุ่มไปแล้วจึงสามารถขึ้นรถได้เพราะ รถเมล์ปฏิบัติตามกฎกติกาว่าด้วย Social Distance
อืม
นั่งที่เว้นที่นั่งที่เว้นที่จะยงจะยืนอะไรก็แล้วแต่ต้องยืนห่างๆอะไรประมาณนั้น
เต็มหมดทุกคัน อืม
หมายความว่ารถเมล์หนึ่งคันขนคนได้ไม่ถึงครึ่งนะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยนั่งเต็มทุกที่นั่ง แล้วก็ยืนเบียดกันด้วย ต่อไปนี้ยืนเบียดไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ต่อไปนี้นั่งที่เว้นที่เบ็ดเสร็จก็คือว่ารถเมล์หนึ่งคันเนี่ยขนคนได้ไม่ถึงครึ่งของที่เคยขนได้
ใช่ค่ะ
ดังนั้น ประชาชนก็รอรถเมล์ไปสิ
และไอ้สายที่จะกลับบ้านรอแล้วรออีกผ่านไปละนานๆกว่าจะมา พอมาเสร็จขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ก็เลยใช้เวลานานไงหลายชั่วโมง
ขึ้นไม่ได้ คำถามก็คือคำถามก็คือสถานการณ์อย่างนี้ในสุดต้องเกิดการฝ่ากฎ
อืม เพราะมีเรื่องของเคอร์ฟิวสี่ทุ่มด้วยต้องถึงบ้าน
ถูกไหม เชื่อไหมครับเรือด่วนฝ่ากฎแล้วนะครับเช้าเย็นความต้องการมันทะลักทลายคนเริ่มออกจากบ้านมาทำงานตกเย็นก็กลับบ้านคนที่เริ่ม ออกจากบ้านกลับมาที่ทำงานมากขึ้นแล้วนะในช่วงปัจจุบันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์นี้เห็นชัดเลย
สัปดาห์ที่ผ่านมาหนาแน่นมาก
ตั้งแต่ตั้งแต่สัปดาห์นี้เห็นชัดเลย
อืม
ทีนี้ทีนี้เมื่อเขากลับมาทำงานที่บริษัทที่ที่ที่องค์กรที่หน่วยงานอีกครั้งหนึ่งเช้าคนก็เยอะเย็นคนก็เยอะ
อืม
อ้าวละปัญหาเกิดขึ้นเรือด่วนไม่มี social distance แล้วครับ เพราะผู้โดยสารไม่ยอม
เขาก็อยากกลับมา
ตายเป็นตายเขาเฮโลนักไอที่เขาเว้นตอนนี้ไม่เว้นบอกเลย
อืม อืม
ไม่ต้องกระมิดกระเมียน มันไม่มี social distance พอมี social distance ประชาชนก็ต้องรอรถเมล์ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม คอยดูสิ เมื่อปล่อยให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นมาปั๊บถึงจุดหนึ่ง กฎ social distance จะถูกทลาย เพราะคนก็ทนไม่ไหว
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เขาพูดกันอยู่อย่างหนึ่งที่ชูดกันในวงเล็กของศบคที่ทำเนียบเขาบอกว่า ไอ้เรื่องเหลื่อมเวลาทำงานของหน่วยราชการเมื่อไหร่จะทำได้
อืม
ทำไมไม่ทำ
แล้วต้องเหลื่อมอย่างน้อยสองสามชั่วโมงนะ ไม่ใช่เหลื่อมชั่วโมงเดียวนะ เพราะมันจะซ้อนกันนะ
ก็เหลื่อมเวลาราชการเหลื่อมเวลาทำงานของหน่วยราชการไปเลย
อืม ค่ะ
เพื่อกระจาย
การเดินทาง
ความต้องเพื่อกระจายการเดินทางเช้าเย็น
อืม
ถูกไหม
ไม่ให้มันมาซ้อนในช่วงเวลาเดียวกัน
ถูกไหม
ลดความแออัด
ปัญหาในทางปฏิบัติถ้าจะมีที่เกิดจากการเหลื่อมเวลาทำงานก็แก้ มันต้องเริ่มตั้งธงจากตรงนี้ก่อนแต่เชื่อไหมเหลื่อมเวลาทำงาน และรวมถึง work from home ของหน่วยราชการด้วย
ค่ะ
หน่วยราชการเนี่ยหลายๆหน่วยเนี่ยไม่ได้ work from home จริงๆนะ
เขายังให้ไปทำงานค่ะ บางแห่งยังให้ไปทำงานค่ะ
ปัญหาก็คือ ทั้งๆที่เป็นสายงานที่ไม่ใช่ front
อืม
ทั้งๆที่ไม่ใช่สายงานบริการประชาชนไม่ต้องสัมผัสกับประชาชนเป็นสายงานที่ทำงานที่บ้านได้ทำไมไม่ให้ work from home ทำไมไม่เหลือเวลาทำงาน คำตอบก็คือระเบียบราชการ
อืม <laughs>
ระเบียบราชการ
อืม
หัวหน้าหน่วยมีความรู้สึกว่าถ้าไม่เห็นถ้าไม่ได้เห็นหน้าลูกน้องตัวเองเนี่ยไม่ทราบว่าจะประเมินผลการทำงานจะให้คะแนน เค พี ไอ ในการทำงานอย่างไร
กลัว work from home แล้วจะไม่เห็นว่ามัน work from home จริงๆ
ไม่รู้ไม่รู้คือคือเกิดเกิดบื้อขึ้นมาอย่างนั้นแหละ
<laughs> อืม
ว่าจะประเมินผลงานของ ข้าราชการที่ทำงานที่ work from home กันอย่างไร
ค่ะ
ประธานโทษย่าปากคอกง่ายนิดเดียว
อืม
ฝากคุณหมอไปกระทุ้งทำเนียบหน่อยสิไปไปกระทุ้งกพหน่อยสิเพราะว่าเขาฟังคุณหมอทั้งนั้นแหละ
อืม
บอกเลยนาทีนี้เขาฟังคุณหมอ
ค่ะ
Work from home ไม่ได้เกิดจริงๆเหลื่อมเวลาทำงานราชการก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆดังนั้นผมหยิบรูปธรรมเรื่องนี้เรื่องเดียวพอเห็นภาพใช่ไหมครับดังนั้นความต้องการใช้บริการ
อืม ยังไม่ action ยังไม่ได้เห็นนะ
ขนส่งสาธารณะเช้าเย็นก็เจอจึงเกิดการประเดประดังถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขื่อนก็ต้องพัง
เดี๋ยวคนมาเยอะๆรถไฟฟ้าก็ต้องแน่นใครจะรอล่ะ
Social Distance มันต้องพัง
อืม
อย่างนี้เป็นต้นคิดเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
อืม ค่ะ
คิดเรื่องนี้ไหมราชการนี่คือภาระของราชการที่ต้องแบกรับ ไม่ใช่โยนภาระให้กับประชาชนต้องปรับตัวอย่างเดียว
อืม
นี่คือสิ่งที่ราชการภาครัฐเนี่ยต้องรับไปคิดต่อ
อืม
นี่คือตัวอย่างเดียวนะยังมีตัวอย่างทำนองนี้อีกเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
โอเคไหม
อ่ะ ตามนี้แหละค่ะ ฝากทุกเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าแก้ได้แก้ เพราะว่าเดือนนี้คนจะเริ่มออกมาทำงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นแน่นอน
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหลายที่เขาบอกแล้วว่ามันไม่ไหวละ
ใช่ไหม
คืออยู่บ้านไม่ไหวละ ขอมาทำงานเถอะ
แล้วทีนี้ทีนี้ทีนี้ อ๋อขอเวลาอีกหนึ่งนาทีนะ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องภาระของราชการ มีคน มาฟ้องรายการเยอะมาก ไอ้สายงานในหน่วยราชการที่มัน work from home ได้ก็ไม่ให้ work from home ไอ้สายงานที่มันไม่ควรจะ work from home ปล่อยให้ work from home เช่นสายงานที่ต้องบริการประชาชน
อืม โทรไปติดต่อใครไม่ได้
สายงานที่จะต้องบริการประชาชนโอ้โหประทานโทษยกตัวอย่างเช่น
โดนกับตัวเองไหม
ประกันสังคม
อืม
ประกันสังคมครั้งหนึ่งมันถึงได้ระเบิดกันที่ชลบุรียกตัวอย่างนะที่เคยเป็นไอ้ที่ยังไม่เป็นข่าวขี้เกียจจะยกเดี๋ยวเขาเดือดร้อนเอาที่เป็นข่าวไปแล้วก็แล้วกัน
ค่ะ
ประกันสังคมชลบุรีครั้งหนึ่งเขา work from home ครับ
อืม
เขาให้ สายงานที่ต้องสัมผัสที่ต้องบริการประชาชนเนี่ยไปทำงานที่บ้านหมด
ให้บริการประชาชน อืม
หยุดเลยไปทำงานที่บ้านหมด
อืม ก็หยุดให้บริการสิ
ใครจะติดต่อ
ไม่มีคนรับ
ใครจะติดต่อ โทรไปไม่มีคนรับโทรศัพท์
ไม่มีคนรับอืม
มีปัญหาติดต่อไม่ได้ไม่รับโทรศัพท์ไม่มีใครรับโทรศัพท์ทั้งสำนักงานประกันสังคมชลบุรี
ไม่รู้จะปรึกษาใคร work from home
ขณะเดียวกันมีปัญหาที่ต้องติดต่อขอรับเงินชดเชยขอแจ้งนู่นแจ้งนี่ ปรากฏว่าเขาบังคับให้ออนไลน์อย่างเดียว
อืม
ติดต่อเข้าเว็บไซต์
อืม
เข้า เฟซบุ๊ก ประกันสังคมชลบุรี
ค่ะ
แม่
อืม อันนี้แก้ไม่ยากนะ ฝากแก้แล้วกัน <laughs>
ไม่แค่นั้นคนก็ก็ไปเจียวจ้าวกันที่หน้าสำนักงานประกันสังคมวิธีแก้ปัญหาของข้าราชการก็คือ เขียนปัญหาเขียนความต้องการใส่กล่อง
อืม เออแล้ว
ประเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดกล่องเอาเรื่องทั้งหมดไปสังเคราะห์ต่อ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ที่อย่างเงี้ย work from home
อืม
work from home แบบทริกกี้นี่หว่า
อ่ะ
พอจบ
สะท้อนปัญหาบางส่วนมาให้นะ
นะหลายหน่วยที่มี ส่วนของการบริการประชาชน กระทำเหมือนที่ประกันสังคมชลบุรีนี่แหละ
อืม
เอาละครับ
พักกันสักครู่ค่ะ